นี่คุณคิดฆ่าตัวตายหรือไงอ่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่เนี่ย
สังเกตได้หลายอย่าง คุณไม่ได้ไปเรียนเพราะไม่ได้ใส่ชุดที่เตรียมไว้ คุณไม่ได้ขี่จักรยานออกไปแสดงว่าคุณไม่ได้ออกไปไหน ก็คือคุณยังอยู่ในตึกนี้ จากนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะเดาอ่ะ ผู้หญิงที่กำลังอกหักหัวใจสลายอ่ะ ก็ต้องการหาที่สงบสงบอยู่คนเดียว แล้วไอ้ที่สงบสงบ ในตึกนี้ก็เห็นจะมีอยู่ที่เดียวคือดาดฟ้า
คุณเดาได้เก่งนี่
<laughs> เปล่าหรอก ยายป้าเม็กซิกันที่ขึ้นมาตากผ้าวันนี้เขามาบอกผมน่ะผมก็เลยขึ้นตามมา
จอห์น
อะไร
ถ้าฉันกระโดดลงไปข้างล่างล่ะ
ถ้างั้นคุณก็ตายอ่ะ สภาพศพคงไม่น่าดูนักหรอก ฟันคุณอาจจะหักหมดปาก แขนหัก ซี่โครงทะลุออกมานอกอก หน้ายุบไปแถบหนึ่ง ร้อยทั้งร้อยอ่ะลองตกไปความสูงขนาดเนี้ย เป็นแบบนี้ทั้งนั้นแหละ ตายสนิทอ่ะ อ้อ เคยอ่านข่าวมาอยู่รายหนึ่ง
อะทำไมอะไม่ตายเหรอ
เปล่าอ่ะ ตายก่อนถึงพื้นอ่ะ คุณเห็นรั้วระเบียงนั่นไหม นั่นแหละเสียบอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะไม่ตายทันทีก็ได้ อาจจะเจ็บปวดอยู่อีกนานแสนนานเลยโอ้ย
พอพอพอละพอละ
เป็นอะไรไปซะแล้วล่ะ
เออฉันลืมไปอะว่าฉันเป็นโรคกลัวความสูงน่ะ คุณช่วยพาฉันลงไปตั้งสติข้างล่างหน่อยสิ ดีๆนะเดี๋ยวฉันตกลงไปตายอะ
มานี่มา
อืม